สวัสดีค่ะ จำรัสงานสตางค์แท้งานทำเองทุกขั้นตอนมาแล้วจ้า ลูกค้าจ๋าวันนี้มาพร้อมกับงาน พร้อมจัดส่งนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าสนใจงานรหัสไหนสามารถจำรหัสได้นะคะแล้วแจ้ง รหัสกับเปิ้ลได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ แคปภาพนะคะ ส่งมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ แอดไลน์ได้ที่ 092 259 2878 จ้า มาที่วงแรกรหัส A1 ค่ะ เป็นพลอยรัสเซียนะคะสำหรับวงนี้เป็นพลอยรัสเซียสีเขียวส่องค่ะ ไซส์พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ 60 นะคะ ราคา 600 บาทจ้า ไซส์ 60 ราคา 600 บาทนะคะ เป็นพลอยรัสเซียนะคะ เป็นพลอยสีเขียวส่องจ้า รหัส A2 ค่ะลูกค้าจ๋า เป็นนิลรัสเซียเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นนิลรัสเซียนะคะ ไซส์พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ 64 ราคา 600 บาทค่ะ วงที่2วงที่ 3 รหัส A3 นะคะ รหัส A3 รหัส A3 ค่ะ เป็นแหวนคุณผู้ชายนะคะ เป็นพลอยรูบี้ซอยไซส์นะคะ หรือทับทิมรูบี้ค่ะ ลูกค้าจ๋าพลอยทับทิมรูบี้จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ เพราะเขาจะมีหลายๆสีอยู่ในหินเม็ดเดียวกันนะคะ ลูกค้าจ๋าจะมีออกเป็นม่วงอ่อนๆ ม่วงเข้ม สีแดง สีเขียว แล้วก็สีดำปนกันไปนะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนิเลยสวยมากๆนะคะ สำหรับคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้ไม่มีเพชรล้อมเป็นพลอยรูบี้ซอยไซส์รหัส A3 ไซส์ 61 นะคะ ราคาอยู่ที่ 650 บาทจ้า 650 บาท รหัส A3 นะคะ ต่อไปรหัส A4 ค่ะ เป็นทับทิมแท้ไซส์ 61 นะคะ ทับทิมแท้ไซส์ 61 ทับทิมสวยมากค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้า ตัวเรือนแหวนนะคะ ไม่มีลวดลายนะคะ เงาสวยเลยนะคะ เป็นเรียบๆเงาๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นทับทิมแท้พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ 61 รหัส A4 ราคา 650 บาทจ้า A4 650 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรหัส A5 ค่ะ A5 ตรงกลางนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นไพลินแท้ค่ะ เม็ดเล็กนะคะ ทับทิมไพลินแท้เม็ดเล็กค่ะ ประดับเพชรสวีทนะคะ ตัวนี้ทรงเขาสวยนะคะ เป็นงานสวยเรียบๆ ตัวนี้ใส่ได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใหญ่มากนะคะ รู้สึกว่ากล้องจะมีปัญหาเนาะ เดี๋ยวเหลืองเดี๋ยวขาว รหัส A5 ค่ะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์ 60.5 นะคะ ราคา 500 บาท 60.5 ราคา 500 บาท วงต่อมานะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นรหัส A6 ค่ะ A6 พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์57 เป็นบุษราคำแท้นะคะ บุษราคำแท้ไซส์57 ค่ะ สีสวยนะคะ ผิวสวยนวลสวยเลยเหลืองนวลนะคะ เป็นล้อมเพชรสวิต2ชั้นนะคะ ลูกค้าจ๋าพร้อมส่งอยู่ที่ไซส์57 รหัส A6 อยู่ที่650 บาทค่ะ ต่อไปรหัส A7 เป็นทับทิมแท้เจียเหลี่ยมนะคะ ตัวนี้ราคาจะแพงกว่านิดนึงนะคะ ตัวนี้ ทับทิมแท้เจียเหลี่ยมนะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์52 รหัส A7 ไซส์52 ราคา680 บาทค่ะ680 บาทนะคะ ไซส์52 จ้า รหัส A8 ค่ะ รหัส A8 เป็น ไหมทองนะคะ รหัส A8 เป็นไหมทองไซส์55 ราคา680 บาทจ้า680 บาทไซส์55 นะคะ จะให้ดู เส้นไหมนะคะ เห็นเส้นไหมชัดนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส A8 นะคะ ไซส์55 ราคา680 บาทเด้อแม่เด้อ ต่อไปนะคะ รหัส A9 เป็นไพลินแท้หลังเบี้ยนะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์53 ราคา650 บาทค่ะ เสียงดังหน่อยนะจ๊ะ ไพลินสีเข้มๆนะคะ ผิวเนียนสวยมากเลย ตัวนี้ผิวเนียนสวยนะคะ ไพลินสีเข้ม เหลืองอีกแล้วว่าทำไมกล้องเหลือง สีเข้มค่ะ เป็นไพลินแท้รหัส A9 นะคะ ไซส์53 650 บาทจ้ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นบุษราคำสีนวลนะคะ สีออกขาวเหลืองนะคะ ขาวเหลืองนะคะ ไม่ได้เหลืองไปเลยนะคะ ตัวนี้ผิวเนียนสวยมาก รหัส A10 ค่ะ บุษราคำแท้ไซส์58 นะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์58 นะแม่ๆราคา450 บาท 450 บาทนะคะ สนใจอย่าลืมนะคะ จดรหัสไว้เนาะ เราทัก เข้ามาในไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นรหัส A11 นะคะ A11 เดี๋ยว พูดผิดอีกแล้ว A11 เป็นทับทิมแท้นะคะ สีแดงสดจ้า โอ้ ทับทิมแท้สีแดงสดนะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์55นะคะ พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์55ราคา500บาทนะคะ ไม่มี50เนาะ ราคา500บาทนะคะ เป็นรหัส A11 ไซส์55ค่ะ ต่อไปเป็น A12 นะคะ เป็นบุษราคัมไซส์58ค่ะ A12 พร้อมส่งอยู่ที่ไซส์58ราคา500บาทจ้า เอ๊ะทำไมมันเหลืองอะ สวยนะคะ A12 นะคะ บุษราคัมแท้ไซส์58ราคา500บาทจ้า ต่อไปเป็น A13 นะคะ เป็นทับทิมแท้โทนม่วงนะคะ เป็นโทนออกม่วงนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับลูกค้าที่เกิดวันเสาร์เนาะ อยากได้สีม่วงนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ เขาไม่ได้เป็นแบบม่วงไปเลยนะคะ เขาจะเป็น ทับทิมที่ออกโทนม่วงเท่านั้นเองนะคะ มันจะไม่เหมือนพวกพลอยรัสเซียม่วงเนาะแม่เนาะ อย่างเงี้ยจะเห็นนะ อย่างเงี้ยจะเห็นสีเขาชัดเจน สีแบบนี้เลย รหัส A13 ไซส์49นะคะ แม่ไซส์49ราคา400บาทจ้า A13 49 400บาทจ้า ต่อไปเป็นบุษราคัมแท้นะคะ รหัส A14 จากไซส์56ราคา400บาทเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะสีเข้มนิดนึงนะคะ สีขึ้นเข้มนิดนึง เข้มกว่าเม็ดนี้นะคะ ไซส์56ค่ะ A14 นะคะ ราคา400บาทจ้า ต่อไปนะคะ เป็นรหัส A15 A15 จะเป็น พลอยแท้ เขาเรียกว่าอันนี้เป็นพลอยเมืองเถิงนะคะ เป็นพลอยเมืองเถิง เขาเรียกว่าโป่งคามหมอกมุงนะคะ หมอกมุง มันอาจจะออกเสียงผิดเนาะ พลอยแท้นะคะ ดูสีของเขาจะ แปลกๆนิดนึง หมอกหมุงนะคะ รหัส A15 ไซส์64ค่ะ490บาท สวยๆนะคะ สำหรับคุณแม่ๆที่นิ้วใหญ่นิดนึงเนาะไซส์64จ้ะแม่จ๋า A15 นะคะ490ต่อไป เป็นแก้วขนเหล็กค่ะ แก้วขนเหล็กถ้าด้านนี้แล้วแก้วขนเหล็กเขาไม่ค่อยได้อยู่ตรงกลางๆนะแม่เนาะจะเห็นว่าอยู่ขอบนิดนึง อยู่ขอบนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะแก้วขนเหล็กรหัส A16 ราคาอยู่ที่490 บาทพร้อมส่งไซส์57นะคะ พร้อมส่งไซส์57ค่ะ จะใส่ให้ดูเพราะเนี่ยฐานมาทางนี้เทลเหลือง อะไรเนี่ย นิ้วเล็ก แปลกจังอ่ะ ถ้าแม่ๆดูมันไม่ชัดเนาะแม่ๆสามารถแอดไลน์มาได้นะคะเดี๋ยวเปิ้ลให้ดูอีกทีนึงเนาะ ต่อไปเป็นรหัส A17 ค่ะแม่จ๋า A17 นะคะตัวนี้เป็นพลอยรัสเซียนะ เป็นพลอยรัสเซียนะคะ พลอยรัสเซียสีน้ำเงินค่ะไซส์61นะคะราคา400 บาท A17 เป็นพลอยรัสเซียไซส์61ราคา400 บาทค่ะ พลอยรัสเซียเนี่ยสีเขาจะเสมอกันสีจะสวยนะคะเป็นพลอยเงาเงาวาวๆนะคะ ต่อไปเป็นทับทิมแท้ค่ะ ทับทิมแท้หลังเบี้ย สีสวยนะคะเป็นสีสวยๆเลยสีชมพูเข้มนะคะไซส์54รหัส A18 ไซส์54ราคา490 บาทนะคะ490 บาท ใส่ให้ดู ให้เบิ้งให้เบิ้ง ตึ๊บ มันเหลืองดีจริงๆเลยกล้องเนี่ย สวยจ้ะแม่จ๋า รหัส A 17 อ้าว A18 ไปแล้ว A18 ค่ะ ไซส์54ราคา490 บาท A18 เน้อแม่เน้อ เวลาฟังเปิ้ลขายของลูกค้าต้องตั้งใจฟังนะเพราะเปิ้ลพูดไม่รู้เรื่อง ต่อไปให้ดูกันเลยว่า เขาแบบงามมาก มันสวยงามจริงๆค่ะ สวยงามจริงๆ แล้วก็ตัวเรือนนะคะ ค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะหนานิดนึง มีความแข็งแรงทนทานเลยแหละแม่ มาค่ะ สีเขียวนะคะ เป็นรหัส A19 นะคะ เป็น Green Art นะคะแม่ Green Art อยู่ที่ไซส์ 58 นะคะ ราคา 550 บาทค่ะ รหัส A20 เป็นบุษราคัมสีส้มนะคะ ตัวนี้เขาจะออกสีส้มนะคะ แม่ๆออกสีส้มนะ เป็นไซส์ 57 นะคะ ราคา 550 บาท บุษราคัมสีส้ม A20 นะคะ ไซส์ 57 ราคา 550 บาท และทับทิมนะคะ คุณแม่จ๋า ทับทิมเป็นไซส์ 53 นะคะ A21 นะคะ สวยมาก สวยแบบเลือกไม่ถูกเลย 3 สีนะจะเอาอันไหนดี A19 ไซส์ 58 A20 ไซส์ 57 A21 ไซส์ 53 นะคะ ราคาเท่ากัน 550 บาทค่ะ สวยๆเลย ทันไหมเอ่ย แล้วก็ ตัวนี้นะคะ A22 แม่ดูชัดๆนะ แม่ดูชัดๆนะคะ เห็นตำหนิเขาไหมคะ ตำหนิเขาก็คือเขาเป็น ผิวลายๆนะคะ ลายๆคาดขาวเนี่ยคือตำหนิของเขานะคะ เขาไม่ได้เป็นผิวเนียนสวยไปเลยนะคะ แต่หน้าเขาเนี่ยรูปดูไม่มีตำหนินะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นรอยขาวๆขาวๆที่เป็นเนื้อของเขานะคะ เป็นเม็ดใหญ่มากๆ ตัวนี้ทับทิมเม็ดนี้ใหญ่มากๆ หนักมากนะคะ ค่อนข้างใหญ่และหนานะคะ แต่ถ้าเป็นไม่มีตำหนินะคะ วงนี้จะราคาอยู่ที่ 600 วงนี้นะคะ A22 งานมีตำหนินะคะ ทับทิมมีตำหนิ ไซส์ 59.5 ค่ะแม่ ราคาปกติ 600 นะคะ แต่เม็ดนี้มีตำหนิเอาไป 450 บาทค่ะ 450 บาท ไซส์ 59.5 A22 ค่ะ แหวนดอกบัวค่ะ ลำให้ดูด้วย ตำหนิธรรมชาตินะคะ แม่ๆจ๋าเป็นตำหนิธรรมชาตินะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะแม่แต่ขาวๆนี่จะเป็นเหมือนคล้ายๆรอยที่เขากระเทาะ หินเขาไม่สมบูรณ์นะคะ ส่วนวงนี้นะคะพระเอกของเรา เป็นทับทิมแท้นะคะสีแดงสดสวยมาก A23 ค่ะแม่แม่ A23 เป็นแหวนคุณผู้ชายนะคะ รหัส A23 แหวนคุดค่ะล้อมเพชรสวีทไปด้วยนะคะแม่แม่จ๋าสวยมากๆ สีแดงสดนะคะไซส์59 A23 ไซส์59ราคา800 บาทจ้าอู้ไม่ถึงพันอีกแล้วใหญ่ขนาดนี้800 บาทค่ะ800 บาทนะคะ นานๆนะคะเพิ่นจะมีไซส์ทับทิมไซส์ใหญ่ที่ทำแหวนตัวนี้นะคะ สนใจสามารถแอดไลน์ได้เลยนะคะ สวยมากๆ วันนี้ขอบคุณแม่ๆพ่อๆนะคะขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็อย่าลืมนะแอดไลน์ได้เลยนะคะ 092-259-2878 ลูกค้าฟังรหัสจำรหัสไว้นะคะแล้วทัก สั่งเปิ้ลได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า